ติมังปะทัง
พระคุณแม่ เลิศล้ำมหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศล่าสุธาทาน ใครจะปานเช่นแม่ฉันนั้นไม่มี ชั่วชีวิตของแม่ที่แลเห็น ล้วนแต่เป็นการให้เกินใช้หนี้ พระคุณแม่จึงทนล้นทาตรี ยากนักที่จะมอบสิ่งตอบแทน ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพและขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระพร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปเพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้เหตุแห่งสุข รู้เหตุแห่งทุกข์ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีมีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรม ด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกุศล เตรียมเสบียงเดินทางในสังสารวัฏอันยาวนานร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่านนั่งตามสบาย ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อเรื่อง พระคุณ พ่อแม่พ่อแม่มีคุณหรือไม่ อาตมาก็จะแสดงต่อจากครั้งที่แล้วคุณโยม ท่านใดยังไม่ได้ฟังครั้งที่แล้วที่อาตมาได้แสดงคุณของพ่อแม่ไว้ ก็สามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้นะคุณโยมในช่อง YouTube วัดเขาสนามชัยแล้วก็ช่องธรรมะประเทืองปัญญานะ ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังย้อนหลังได้ การที่อาตมาได้นำเรื่องนี้มาพูดก็เพราะ <coughs> สืบเนื่องมาจากว่า ในเดือนนี้ก็เป็น เดือนที่สำคัญเกี่ยวกับมีความสำคัญเกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมาพูด เรื่องนี้ก็เพราะเหตุที่ว่า ในยุคปัจจุบันนี้มีคนบางพวกบางกลุ่ม ที่เขาสอนว่าพ่อแม่ไม่มีคุณ สอนเด็กสอนออกสื่อต่างๆบอกว่าพ่อแม่ไม่มีคุณ ไม่ต้องทำความเคารพพ่อแม่นะแล้วก็ไม่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ได้ ไม่เป็นอะไร เราท่านทั้งหลายมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ฟังอย่างนี้ เราท่านทั้งหลายคิดว่าพ่อแม่มีคุณหรือว่าไม่มีคุณขยม ก็คงจะคิดว่ามีคุณกันทุกคนนะ เพราะอาศัยอะไรคุณโยมเพราะอาศัยการที่เราได้มีโอกาสฟังธรรมะ ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละคุณโยมจึงทำให้เราประจักษ์แจ้งในคุณของพ่อแม่ จึงทำให้เราได้รู้ว่าพ่อแม่นั้นมีคุณต่อบุตรนับประมาณไม่ได้ ฉะนั้นถ้าหากว่าบุคคลใดก็ตามนะ ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็อาจจะคิดว่าพ่อแม่ไม่มีคุณก็ได้ ก็เรียกว่าเป็นคนที่คิดลบ เมื่อคิดลบแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกระทำความชั่วต่อพ่อแม่ได้ นะเป็นคนอกตัญญูได้คุณโยม เนี่ยเพราะฉะนั้น <coughs> จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เราจะต้องมีการศึกษาและเรียนในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจถึงพระคุณของพ่อแม่นะเมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจว่าพ่อแม่ของเรานั้นมีพระคุณนั้นยิ่งใหญ่สุดที่จะนับสุดที่จะประมาณได้ เราก็จะไม่ประมาทต่อพ่อแม่เราก็จะเลี้ยงดูเราก็จะรักรักพ่อแม่มากยิ่งกว่าเดิมคุณโยมเพราะอาศัยธรรมะซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ นะเราจะมีความห่วงใยมีความรักมีความสงสารต่อพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามา ฉะนั้นเมื่อครั้งก่อนนู้นอาตมาก็ได้แสดงความสำคัญของคำว่าแม่ แล้วก็บารมีของแม่เนี่ยก็แผ่ไปทั่วทุกทิศทุกสาขาคุณโยม อาตมาก็ได้แสดงไปแล้วนะคุณโยม ฉะนั้นวันนี้ก็จะได้แสดงนะ ในคำว่าแม่แล้วก็ <coughs> คุณของแม่รวมไปถึงพ่อด้วยแต่ก็จะขอเน้นพูดนะเฉพาะในเรื่องของแม่นะ ถึงแต่ถึง <coughs> อย่างไรอาตมาพูดในเรื่องของแม่ก็สืบเนื่องไปถึงพ่อด้วยนะคุณโยม ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายคำว่าแม่นั้นเป็นคำสั้นๆศักดิ์สิทธิ์มีเพียงพยางค์เดียวแต่ว่ามีความหมายที่ลึกซึ้งและกินใจมาก คำว่าแม่แค่ได้ฟังอย่างสุดซึ้ง สุดคำหนึ่งถึงคำกล่าวสาวคำเขียน แม้จะมีหลักสูตรใดให้ได้เรียน หาคำเขียนเปรียบคำแม่แท้ไม่มี ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำว่าแม่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์มาคู่กับคำว่าพ่อ คำแรกที่ลูกพูดได้คือคำว่าแม่ ดวงหน้าแรกที่ลูกพบคือดวงหน้าแม่ และเสียงแรกที่ลูกได้ยินโดยธรรมชาติก็คือเสียงแม่ นี่คือความสำคัญของคำว่าแม่คุณโยม ไม่ทราบว่าญาติโยมท่านใดท่านใดยังมีแม่อยู่บ้าง นะมีแม่เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัวอยู่บ้างคุณโยม ยังมีอยู่นะมีหลายท่านและบางท่านก็เป็นแม่เองนะ บางท่านก็มีแม่อยู่เป็นแม่ด้วยแล้วก็มีแม่อยู่ด้วย แต่บางท่านก็อาจจะสูญเสียแม่ไปแล้ว นะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายคำว่าแม่เนี่ยมีชื่อเรียกอีกคำหนึ่งคือมารดา มารดาได้มาอย่างไร มารดาได้มาจากสตรีผู้ที่ยังบุตรให้เกิดขึ้นชื่อว่ามารดา บุรุษผู้ยังบุตรให้เกิดขึ้นชื่อว่าบิดา ฉะนั้นคำว่ามารดาและบิดานี้จึงมีความหมายหลายในทีเดียว แต่ในที่นี้อาตมาก็จะขอ นำมาแสดงโดยย่อพอสังเขป เกี่ยวกับคำว่ามารดา มารดามีความหมายโดยหลักใหญ่ใจความย่ออยู่สี่ประการขยม หนึ่งมารดาแปลว่าผู้นับถือบุตร คือนับถือว่าเป็นลูกของตนเอง สองมารดาแปลว่าผู้รักษาบุตร คือรักษาลูกของตัวให้อยู่สุขและเย็นใจ สามมารดาแปลว่า ผู้ยังบุตรให้ดื่ม คือยังลูกให้ดื่มนม ดื่มน้ำ ดื่มเครื่องดื่มและดื่มรสพระธรรม สี่มารดาแปลว่า ผู้อันบุตร พึงบูชา พึงนับถือ คือหมายความว่าลูกทุกๆคน จะต้องนับถือ มารดาของตนเองให้ยิ่งกว่าใครทั้งหมด อันนี้เป็นความหมายของคำว่า มารดา โดยย่อพอสังเขป ส่วนคำว่าบิดานั้นก็มีความหมายโดยหลักใหญ่สามประการขยม ประการที่หนึ่งบิดาแปลว่า เป็นที่ตั้งแห่งความยินดีของสัตว์โลกทั้งมวล คือหมายความว่าสัตว์โลกก็คือผู้ที่เกิดมาทุกๆคนจะต้องมีพ่อ ใครเกิดจากกระบอกไม้ไผ่บ้างมีไหมคุณโยม ไม่มีนะ เกิดมาจากพ่อจากแม่แล้วก็ต้องมีพ่อด้วย ฉะนั้นเมื่อเห็นหน้าพ่อแล้วก็พอใจ ยินดีชื่นใจด้วยกันทุกคน สองบิดาแปลว่าผู้รักษาสัตว์โลกทั้งปวง คือหมายความว่า พ่อของลูกทุกๆคน จะต้องรักษาคุ้มครองป้องกัน ลูกทุกคนทุกวิถีทาง ก็เพื่อที่จะทำให้ลูกได้รับความสุขกายสบายจิต แคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ สาม คำว่าบิดาแปลว่า ผู้นับถือบุตร คือหมายความว่า พ่อทุกๆคน ต้องรักใคร่นับถือเอ็นดูสงสารลูกของตนเองด้วยกันทั้งนั้นคุณโยม นี้ก็เป็นความหมายของคำว่าพ่อโดยสังเขป ฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระคุณของพ่อแม่นั้นมีนับประมาณไม่ได้ บัณฑิตนักปราชญ์ท่านจึงเปรียบอุปมาเอาไว้อย่างนี้ว่า เอาแผ่นฟ้ามาทำเป็นกระดาษ สำหรับจดบันทึกพระคุณของพ่อแม่ เอาแผ่นดินมาทำเป็นหมึก เอาน้ำในมหาสมุทรมาทำเป็นน้ำละลายหมึก และเอาภูเขาสิเนรุราช มาทำเป็นด้ามปากกา เขียนจดบันทึกพระคุณของพ่อแม่ ก็ไม่สามารถที่จะจดบันทึกให้หมดได้คุณโยม นอกจากนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ในมาตาปิตุคุณสูตรว่า ลูกให้ มารดานั่งบนบ่าขวา ให้บิดานั่งบนบ่าซ้าย แล้วก็ให้บิดามารดาถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงที่บ่าของตนเอง ตนเองก็ทำการเช็ดถู หรือป้อนข้าวป้อนน้ำให้แก่บิดามารดา ตลอดสิ้นอายุของตนหรือสิ้นอายุของพ่อแม่ หรือลูกจะสถาปนาบิดาให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สถาปนาให้มารดาเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ ให้ครอบครองรัตนะทั้งเจ็ดประการ การกระทำอย่างนี้ทำกิจอย่างนี้ ยังไม่เป็นอันบุตรทำแล้วยังไม่เป็นอันบุตรตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ได้แล้วก็โยม ยังไม่ใช่เป็นการตอบแทนพระคุณของท่าน ฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย บัณฑิตในปัจจุบันนี้ ท่านจึงสรุปพระคุณของพ่อแม่เอาไว้โดยย่อๆเพื่อสอนลูกสอนหลานของตนเองว่าใครเนาะอุ้มไม่หนัก เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิดผิดไม่แค้น ตายแทนเราได้ คนนั้นคือใครขโยม คนนั้นคือแม่ นี่คือพระคุณของพ่อของแม่ แม่ไม่เคยง่วง ถ้าลูกยังไม่หลับ แม่ไม่เคยหิวถ้าลูกยังไม่อิ่ม แม่ไม่เคยหนาว ถ้าลูกยังไม่อุ่น แม่ไม่เคยร้อน ถ้าลูกยังไม่เย็น ยามลูกทุกข์แม่ก็ทุกข์ด้วย ยามลูกเจ็บ แม่ก็เจ็บด้วย ยามลูกช้ำ แม่ก็ช้ำด้วย ยามลูกร้องไห้ แม่ก็ร้องไห้ด้วยเหล่านี้เป็นต้น นี่คือคุณของแม่ โดยย่อพอสังเขปแท้จริงคุณของท่านมีมากกว่านี้ขยม แต่วันนี้เวลาไม่พอ เวลาหมดหมดอีกแล้วขยม เอาไว้ฟังโอกาสต่อไป เกี่ยวกับพระคุณของพ่อแม่ขยม แต่ถ้าอาตมาจะสรุปประมวล โดยย่อก็เหลือเพียงห้าสอ ปูพื้นฐานไว้ก่อน พระคุณของพ่อแม่มีอยู่ห้าสอ รวมยอดทั้งหมด สอที่หนึ่งแม่เป็นผู้สร้าง สอที่สองแม่เป็นผู้ส่ง สอที่สามแม่เป็นผู้สอน สอที่สี่แม่เป็นผู้เสริม และสอที่ห้า แม่เป็นผู้เสีย ในบรรดาสอทั้งห้าอย่างที่อาตมากล่าวไปนี้จะมีเนื้อความเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรก็เอาไว้ ฟังตอนต่อไปนะคุณโยม วันนี้เวลาหมดหมดเวลาเสียแล้ว อาตมาก็ต้องขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ